K9 Talkative Podcast จับเข่าแล้วเล่าเรื่อง สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ Channel K9Variety ในช่วงเวลาของ K9 Talkative Podcast ครับ ไม่ได้เจอกันหลาย EP นะครับ และช่วงนี้ก็มีการเพิ่มเติมในส่วนของคอนเทนต์ที่เป็นช็อตสั้นๆ กระชับได้ใจความใน 1 นาที ที่ผมคัดเอาแต่เรื่องข่าวสารแปลกๆ สาระความบันเทิงหลากหลายสไตล์ Channel ของเรานะครับ ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะให้เพิ่มเติมเรื่องราวคอนเทนต์ไหน ที่อยากจะให้หยิบมาพูดคุยบอกเล่าฝากกันก็บอกเข้ามาได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ในส่วนของคอนเทนต์ใน EP นี้ครับ ก็หยิบมาจากคอมเมนต์ของคุณผู้ฟังนี่แหละครับ ที่แนะนำในช็อตที่ผมเลือกเอาเรื่องภาพถ่าย UFO ที่ว่ากันว่าน่าจะเป็นปรากฏการณ์ UAP ในยุคปัจจุบันที่เป็นภาพถ่ายของจริง ไม่มีการตกแต่งด้วย CG ใดๆทั้งนั้น ผมก็เลยโอเคนะครับรับปากว่าเดี๋ยวไปหาข้อมูลรวบรวมแล้วก็จะเอามาสรุปเล่าให้ฟัง แต่พอทำไปทำไปก็รู้สึกทำไมมันยาวออกยาวออกเนี่ยจะเอาไปทำเป็นคอนเทนต์หลักในตอนยาวที่มันจะต้องมีภาพประกอบ มีคลิปมีอะไรต่างๆเนี่ยสงสัยจะ <laughs> เดือน 2 เดือนก็คงจะไม่เสร็จ ก็เลยโอเคนะครับงั้นขอเลือกเอามาเป็นเรื่องที่แบบเอามานั่งคุยกันสบายๆกันแล้วกัน ก็เลยมาลงเป็นเวอร์ชันพอดแคสต์น่าจะโอเคที่สุด น่าจะตอบโจทย์ที่สุดนะครับ งั้นเรามาเข้าเนื้อหาใน EP นี้กันเลยครับ UAP นะครับตามที่เกริ่นนำไปคำนี้จริงๆแล้วมันคืออะไร แล้วทำไมถึงเข้ามาแทนคำว่า UFO ที่เราคุ้นเคยกันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆล่ะ คำว่า UFO ย่อมาจาก Unidentified Flying Object ที่แปลกันเข้าใจง่ายๆว่าวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุสัญชาติและที่มาได้ ซึ่งมันอาจเป็นวัตถุบินจากต่างดาวก็ได้ หรืออาจจะมาจากประเทศไหนสักแห่งในโลกนี้ที่ปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้า ในลักษณะเป็นอากาศยานหรือวัตถุล่องลอยแบบไม่ทราบจุดประสงค์ เหมือนคอนเทนต์ที่ผมเคยเอามาฝากกันในช่วงต้นปี ที่เป็นเอกสารสืบสวนของรัฐบาลสหรัฐนะครับในเรื่องการยิงวัตถุบินหลายๆ object ที่โผล่มาบนน่านฟ้าสหรัฐและแคนาดาในเวลาไล่ๆกัน ถ้าใครยังไม่ได้ดูแวะไปหาดูย้อนหลังกันได้ครับ ตั้งแต่อดีตเมื่อหลายร้อยปีก่อนจนถึงทุกวันนี้ ที่ทาง NASA ตรวจสอบหลักฐานการพบ UFO ตั้งไม่รู้กี่ร้อยกี่พันชิ้น และสรุปว่าไม่ปรากฏหลักฐานว่าเอเลี่ยนอยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์ที่ยังไม่สามารถอธิบายนี้ได้เลย ฟังดูแล้วก็น่าผิดหวังใช่ไหมครับ แต่ทาง NASA ก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าทฤษฎีการมีตัวตนของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากต่างดาวนั้นมีอยู่จริง แล้วเมื่อไม่นานมานี้ทางองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติของสหรัฐ หรือ NASA ก็ได้เปิดเผยข้อมูลรายงานวิเคราะห์การพบ UAP ฉบับเต็ม ซึ่งประเด็นนี้เหล่านักเสพจินตนาการเรื่องสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากนอกโลกทุกคนก็สนใจและติดตามอัปเดตกันมาตลอด และตัวย่อคำใหม่ที่โผล่มาให้พวกเราเกาหัวกันรัวๆ ก็คือคำว่า UAP ที่มาแทน UFO นี่แหละครับ หลายคนก็สงสัยว่าไอ้คำที่เราใช้เรียกวัตถุบินลึกลับ ตั้งแต่เมื่อ 70 กว่าปีก่อนคำนี้มันกลายมาเป็น UAP ได้ยังไง คำว่า UAP ย่อมาจาก Unidentified Anomalous Phenomena หรือ Unidentified Aerial Phenomena ที่แปลว่า ปรากฏการณ์ผิดปกติที่ไม่อาจระบุได้ คำนี้จะต่างกับ UFO นะครับหรือ Unidentified Flying Object ที่พวกเราคุ้นเคยกันตรงที่ UAP นั้นจะมีความหมายที่กว้างกว่า เพราะนอกจากวัตถุบินแล้ว ยังหมายถึงทุกปรากฏการณ์ที่ทำให้เราเห็นภาพเหมือนวัตถุลอยบนท้องฟ้า ที่อาจจะเป็นอากาศยาน ปรากฏการณ์ทางแสง ดวงดาว หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันถูกมองเห็นและจับภาพได้ ก็จะเรียกว่า UAP ทั้งหมดเลยนั่นเองครับ กลับมาที่รายงานของ NASA กันครับ ทางหน่วยงานสืบสวนเรื่องราวปรากฏการณ์นี้เขาบอกว่า จะมีการใช้เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI มาช่วยในการสืบสวนต่อจากนี้ บิล เนลสัน ผู้อำนวยการ NASA เขาก็ให้ความหวังว่า องค์การ NASA ไม่เพียงแต่จะเป็นผู้นำในการวิจัย UAP เท่านั้น แต่จะแบ่งปันข้อมูลต่อสาธารณะด้วยความโปร่งใสอีกด้วย ทางผู้ช่วยบริหาร NASA นิโคลา ฟ็อกซ์ก็บอกว่า UAP เป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกของเรา ส่วนสาเหตุที่ยังไม่สามารถไขปริศนานี้ได้ก็เพราะยังขาดข้อมูลที่น่าเชื่อถือ และผ่านการทดสอบจนยืนยันได้ว่าเป็นของจริงนั่นเอง ในรายงานเรื่อง UAP มากมายนี้ ก็ยังไม่มีหลักฐานชิ้นไหนที่ยืนยันได้ว่ามันเป็นยานพาหนะของสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวครับ ส่วนในการแถลงข่าวเมื่อคราวก่อน ทาง NASA ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดของเนื้อหา และค่าจ้างสำหรับผู้อำนวยการวิจัย UAP ด้วย ซึ่งอันนี้ก็น่าจะถือว่าย้อนแย้งกับคำประกาศของ NASA เองนะครับ ว่าจะโปร่งใสในเรื่องการวิจัย UAP ส่วนเหตุผลที่ NASA ไม่ยอมเปิดเผยเรื่องนี้ ก็อาจจะเพื่อปกป้องผู้อำนวยการคนใหม่ จากการคุกคามของสาธารณะก็เป็นได้ เพราะดร.เดเนียล อีแวนส์รองผู้ช่วยผู้บริหารด้านงานวิจัย เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่า สมาชิกของคณะทำงานวิจัย UAP นั้น เคยได้รับการคุกคามและข่มขู่จริงครับ เขาบอกว่า NASA ให้ความสำคัญกับความมั่นคง และความปลอดภัยของทีมงานอย่างจริงจังสูงสุด เพราะงั้นก็เลยขอตัดสินใจไม่เปิดเผยข้อมูลของผู้อำนวยการงานวิจัย UAP ก็แล้วกัน และด้วยความตั้งใจที่จะตรวจสอบหลักฐานการพบเห็นบรรดาวัตถุประหลาด หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันโผล่มาบนท้องฟ้าเหล่านั้น NASA ก็เลยเลือกใช้เครื่องมือ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ และเทคโนโลยีการเรียนรู้ของคอมพิวเตอร์ เป็นเครื่องมือสำคัญในการตรวจจับ UAP และที่ขาดไม่ได้ก็คือเหล่าสาธารณชนที่เป็นปัจจัยสำคัญในการไขปริศนานี้ด้วย ทาง NASA เองก็ยอมรับนะครับว่าความท้าทายที่ยากที่สุดคือเรื่องของข้อมูลอันน้อยนิดนี่แหละที่เป็นตัวแปรสำคัญก็เลยต้องขอความร่วมมือจากเหล่าสมาชิกชมรมคนชอบการมองท้องฟ้าทั้งหลายว่าช่วยเป็นหูเป็นตาสอดส่องและบันทึกภาพหรือคลิปส่งกันมาเยอะๆหน่อยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต กล้องดิจิตอล และ Metadata ของสมาร์ทโฟนจากบรรดานักสังเกตภาคพลเรือนทั่วโลก เพราะทุกวันนี้ยังไม่มีระบบอะไรที่มีมาตรฐานพอที่จะใช้ในการคัดกรองปรากฏการณ์ UAP ได้อย่างแน่นอน 100% เพราะข้อมูลที่ได้มันกระจัดกระจายและไม่ครบถ้วนนั่นเองครับ พร้อมกันนี้องค์การอวกาศนาซาก็เล็งเห็นว่าการทำความเข้าใจหาคำตอบและค้นหาคำอธิบายปรากฏการณ์ที่ว่านี้และการหาสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวจากนอกโลกหรืออาจเข้ามาอยู่ปะปนกับพวกเราแล้วในตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจที่สำคัญของนาซาทั้งหมดแล้วด้วย คุยกันด้วยหัวข้อนี้นะครับถ้าเกิดไม่มีเรื่องราวข่าวสารในวงการ UAP มาฝากกันเลยพอดแคสต์นี้ก็คงไม่สมบูรณ์แน่นอนครับผมก็เลยไปหาอัปเดตเรื่องข่าวปรากฏการณ์ UAP มาฝากกันแบบพอหอมปากหอมคอครับ เมื่อช่วงกลางเดือนก่อนนะครับหรือกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมาชาวสต็อกพอร์ตประเทศอังกฤษได้พบวัตถุบินลึกลับเหนือท้องฟ้า2ลำจากสวนของเธอครับแล้วมันมีลักษณะคล้ายกับวัตถุสีขาวที่กองทัพเรือสหรัฐเคยเผชิญหน้าเมื่อปี 2547 ด้วย งานนี้ก็เลยทำให้บรรดาผู้เชี่ยวชาญต่างงุนงงไปตามๆกันเลยทีเดียวในภาพชุดใหม่ได้แสดงให้เห็นวัตถุ2ชิ้นที่ปรากฏตัวทางตอนเหนือของอังกฤษโดยสตรีผู้ไม่ประสงค์จะออกนามได้บรรยายถึงการพบวัตถุบินลึกลับจากสวนหลังบ้านของเธอ ซึ่งมันมีลักษณะคล้ายสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสามเหลี่ยมที่เปล่งแสงสีขุ่นก่อนจะเปลี่ยนรูปร่างและพุ่งไปรอบท้องฟ้าส่วนวัตถุบินลึกลับชิ้นที่2ก็มีสีขาวที่สว่างกว่าและมีรูปร่างเหมือนแคปซูลได้หายแวบไปก่อนจะโผล่กลับมาอีกครั้ง ย้อนไปเมื่อเกือบๆ 20 ปีก่อนก็เคยมีรายงานการเผชิญหน้ากับหนึ่งใน UFO ที่โด่งดังและแปลกประหลาดที่สุดมาจนถึงทุกวันนี้ครับซึ่งพบโดยกองทัพเรือสหรัฐเมื่อปี 47 มันเป็น UFO ทรงกลมสีขาวที่มีลักษณะคล้ายๆกับที่สุภาพสตรีชาวอังกฤษคนนี้เจอครับในคำให้สัมภาษณ์ของผู้อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า มันมีรูปร่างสามเหลี่ยมสีโลหะและมีรูดำอยู่ตรงกลางส่วนที่รูปร่างเหมือนแคปซูลอีกอันมันสว่างขึ้นเรื่อยๆก่อนจะแวบหายไปและปรากฏขึ้นอีกครั้ง วัตถุบินปริศนาสองลำนี้ปรากฏขึ้นในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนตุลาคมครับ ทางด้านนิกโป๊ปผู้เชี่ยวชาญด้าน UFO ที่เคยร่วมงานกับกระทรวงกลาโหมสหราชอาณาจักรบอกว่า ทั้งภาพและเรื่องราวในเหตุการณ์นี้น่าทึ่งมาก แต่ก็ยังไม่สามารถระบุตัวตนทางอากาศของพวกมันได้อยู่ดี ด้วยความที่มีหลักฐานแค่ภาพถ่ายเท่านั้น มันก็เลยไม่สามารถชี้ชัดๆได้ว่ามันคืออะไร ผู้เชี่ยวชาญอีกคนที่ชื่อฟิลิปแมนเทลนักวิจัย UFO ชาวอังกฤษก็บอกว่า พวกมันอาจจะเป็นวัตถุบินทั่วๆไปอย่างโดรน หรืออย่างอื่นที่สามารถอธิบายได้นั่นแหละครับ เขาบอกครับว่า อย่างหนึ่งที่เราสังเกตเห็นจากหลักฐานนี้ก็คือ แสงไฟที่ลอยขึ้นจากพื้นดิน ซึ่งโดยปกติแล้วจะเป็นสถานที่กลางแจ้ง แล้วแสงสว่างดวงใหญ่นี้ก็จะสะท้อนจากเมฆที่ลอยต่ำทำให้พวกมันดูแตกต่างออกไปเมื่อมองจากมุมอื่น เลยพลอยทำให้ดูแล้วก็น่าเชื่อถือว่าอาจเป็นวัตถุบินลึกลับจากต่างดาวอย่าง UFO ก็เป็นได้ ฟิลิปบอกว่าเขาดูภาพถ่ายที่อ้างว่าเป็น UFO มามากมายตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา แล้วสุดท้ายส่วนใหญ่ก็กลับกลายเป็นแค่วัตถุธรรมดาทั่วไป ทางด้านคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านสื่อกลาโหมและความมั่นคง หรือ DSMA ก็ได้ออกมาแสดงความเห็นกับสื่อครับว่า เอกสารเพนตากอนล่าสุด เผยให้เห็นว่า UFO ทั่วไปมีลักษณะเป็นทรงกลมหรือลูกกลม มีสีขาวหรือสีเงิน และมักสะท้อนแสง ตามรายงานระหว่างปี 1996 ถึง 2023 ระบุว่า รูปร่าง UFO อื่นๆ ก็จะมีทั้งแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า วงรี สามเหลี่ยม จาน ทรงกระบอก สี่เหลี่ยมจัตุรัส และแม้กระทั่งรูปหลายเหลี่ยมก็เคยมีรายงานมาแล้วเหมือนกัน ซึ่งในจำนวนนั้น16%ก็ถูกระบุว่ามีแสง ถึงหลายๆ กรณีจะเป็นเพราะคุณสมบัติการสะท้อนแสงก็ตาม นอกจากนี้เพนตากอนได้เผยแพร่แผนที่ฮอตสปอตซึ่งเผยตำแหน่งของรายงานการพบเห็น UFO ซึ่งรวมถึงญี่ปุ่นและตะวันออกกลางอีกด้วยครับ ขยับมาที่ข่าวฝั่งสหรัฐอเมริกาครับ อดีตเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองเดวิดกรูซได้ขึ้นให้การเป็นพยาน ภายใต้คำสาบานเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาว่า เพนตากอนเคยเผชิญหน้าโดยตรง หรือทราบเรื่องโครงการลับของรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่ไม่ใช่มนุษย์ เขาบอกกับคณะกรรมการว่าทั้งตัวเขา ลูกเรือและทหารผ่านศึกมากกว่า 30 คน ล้วนมีประสบการณ์เกี่ยวกับ UAP และอ้างว่ารัฐบาลมียานพาหนะต่างดาว ทั้งในสภาพสมบูรณ์ และเสียหายบางส่วน ถึงจะไม่มีหลักฐานยืนยันคำพูดณตอนนี้ก็ตาม เดวิดก็บอกครับว่า ชาวอเมริกันถูกทิ้งให้อยู่ในความมืดมาเกือบศตวรรษ ซึ่งเรื่องที่ปลุกกระแสของ UFO ครั้งแรกนั้น เกิดขึ้นที่เมืองมาเจนตาประเทศอิตาลี ในปีพุทธศักราช 2476 ซึ่งรัฐบาลอิตาลีของมุสโสลินี ได้เก็บความลับเรื่องนี้ไว้จนถึงปี 1944 ถึง 1945 สมเด็จพระสันตะปาปาปาปิอุสที่ 12 จึงทรงแจ้งเรื่องนี้ให้กับกองทัพอเมริกา ก็เป็นเวลา 14 ปีก่อนเหตุการณ์รอสเวลล์ที่ยอมรับกันว่าเป็นการพบเห็น UFO อย่างเป็นทางการครั้งแรกนั่นแหละครับ เมื่อสื่อถามว่าเขาเชื่อว่ารัฐบาลเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ UAP มากแค่ไหน กรุสก็ตอบทันทีว่าเชื่อมาก ยืนยันด้วยหลักฐานพยานที่ถูกสอบสวนไม่ต่ำกว่า 40 คน และเขารู้ตำแหน่งที่แน่นอน โดยได้ให้คนที่มีความรู้โดยตรง เปิดเผยข้อมูลที่ได้รับการคุ้มครองนี้แก่ผู้ตรวจราชการไปแล้วด้วย ซึ่งหลังจากที่เขาออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ เขาก็ต้องเผชิญกับการตอบโต้อย่างโหดร้าย ซึ่งไม่ใช่แค่ตัวเขา แต่ทั้งเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาคนอื่นๆ ก็โดนมาตลอดช่วง 3 ปีที่ผ่านมานี้ด้วยครับ คุณผู้ชมฟังกันแล้วคิดว่ายังไงบ้างครับ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ ส่วนผมเองยังไงก็เชื่อครับ ว่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกเนี่ยมันมีแน่นอน แต่จะเป็นเขาที่มาหาเรา หรือเราที่หาเขาเจอก่อนก็อีกเรื่องครับ แล้วด้วยเทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบัน ทั้งดาวเทียม กล้องโทรทัศน์ หรือกล้องโทรทัศน์อวกาศ สักวันหนึ่งเราก็น่าจะได้คำตอบว่า พวกเขาหน้าตาแบบไหน แล้วโผล่มาที่โลกเราด้วยจุดประสงค์อะไรกันแน่ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวจากคุณผู้ชมที่แนะนำมาในคลิปตอนก่อนๆหน้านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังกันครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าที่นี่ K9 Variety สวัสดีครับ